อู้โต <laughs> สมแล้วว่าขี้เหงื่ออีหลีนี่ เบิ่ง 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 น้ำมากบ่ บ่ได้มาก ทั้งปูทั้งปลาพี่น้องเอ้ย ปูหลายแท้สุดนี่เนาะ ปลาก็หลายเติบอยู่ได้ พอกินอยู่เนาะ มีแต่ปลาค่อน้อย ปูกับผู้มากินหลาย ว่าแต่ ว่าแต่ป้าลุงเอ้ยเนาะ เปิดคลิปเปิดภาพออกมากะ ยังบ่ได้ยาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มืดครึ้มคือเก่า โอ้ ทางกองข้าวเพิ่นก็ได้ เปียกเบิดเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งลม ถ้าตกซื่อๆก็สิไคแน่ เพิ่นว่าลมเนาะ ลมก็เลยทำให้ตีพยางผ้าตังไป ลืมพี่น้องเอ้ยเนาะ ลืมที่ว่าเฮามีผ้าตัง ผ้าเต็นท์เนาะ ลืมเอาไปคลุม หากะสอดหัวเมือ สอดหัวเมือแล้ว แล้วก็ตอนที่ฝนตกหยุดแหละ โอ้ย ป้าลุงเอ้ยสะ พบพ้อกันยามเช้าๆเด้อเนาะ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ จักมื้อใดแหละ ถ้ามันยังเปียกอยู่ ยังบ่ได้ลงง่ายแหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ปั่นง่ายดอกเนาะ ถ้ามันแห้งพุ้นแหละ เมื่อวานนี้เพิ่นมาเบิ่งก็กำลังบอกว่า ย่านลงบ่ได้อยู่ซั่นเนาะ บัดมามื้อนี้บัดยังว่าตกมากแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลุงใหญ่เพิ่นก็เลยลงไปยามเบิ่งปลาทางต้น ทางต้อนทางโต้งเพิ่นพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิได้บ่ได้ กำลังย่างขึ้นมา รอเบิ่งปลานำเพิ่น ได้ปลาพอกินอยู่บ่เนาะ ก็คือว่าต้อนลี่เพิ่นก็คือว่าพังเพไปนำเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำเซาะน้ำทางลาย กำลังย่างขึ้นมา จักสิได้หรือบ่และน้ำมากหรือบ่เนาะ แต่ว่าฝนแฮงแฮงเมื่อวานนี่เนาะ ลมพายุเข้าพี่น้องเอ้ย พายุเข้าตอนที่ห้ำเข้าดอเนาะ จักห้ำเข้าดอห้ำเข้ากลาง เมื่อวานนี่ก็ทางเห็นทางเพิ่นจ้างคนเกี่ยวข้าว ป๊าดตะ คิดว่ามันสิบ่แห้งสิแล้ววะเนาะ เพิ่นก็ได้ ก็เลยพากันเกี่ยวอยู่ ผักเฮาก็น้ำท่วม หลังจากที่ปลูกได้สองมื้อ มื้อที่สองมาก็น้ำแช่น้ำอ่างอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คิดว่าเพิ่นเบิดแล้วนะ คือว่าปีนี้พายุเข้าเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลย ข้าวน้ำก็จักสิเป็นจังใดแหละพี่น้องเอ้ย บางทีมันออกพร้อมกับฟ้ากับฝนเนาะ ย่านว่ามันบ่ได้ มาเลย มานอยู่บ่เนาะ ໝານປາຢູ່ບໍ່ ໄດ້ຝົນຕົກໃຫ້ກິນປາອີກເດ້ ຫຼັງຈາກທີ່ບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ເຫິງ ບໍ່ໄດ້ລົງໄປຢາມປາແຕ່ເຫິງເນາະ. ມາບັດນີ້ກໍນ້ຳມາກອີກບໍ່ ຄືແນວໃດ ລົງໄປແຕ່ເຊົ້າ ຫາກຳລັງຊິຂຶ້ນມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລໍເບິ່ງຈັກຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ແຫຼະ. ໄດ້ບໍ່? ໂອ້ ຖືກະຊາມມາໜຶ່ງຊ່ອງຊິໄດ້ຢູ່ເບິ່ງຊົງ. <laughs> ເຫຍື່ອມາຈ້າງ ເປັນຂີ້ເຫຍື່ອຊິເອົາມາ ມາໃຫ້ກັນເລືອກຕິ. ໄດ້ບໍ່? ອູ້ໂຕ ສົມແລ້ວວ່າຂີ້ເຫຍື່ອອີ່ຫຼີນີ້ເນາະ ເຕັມກາງກະຖາງໜຶ່ງ. ໂຕ ຫຼາຍດອກ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ນ້ຳໝາກບໍ່?
ບໍ່
ບໍ່ໄດ້ມາ. ເອົາ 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 ປາດໂທ້ <laughs> ທັງປູທັງປາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປູຫຼາຍແທ້ຊຸດນີ້ເນາະ.
ກໍຊິກິນນະກະປູເນາະຢູ່.
ໄດ້ທັງປູໄດ້ທັງປາ.
ເບິ່ງ ກົບຄືເຫັນສອງໂຕ.
ກົບກໍມີບໍ່?
ຕອນແລກມີໂຕໃຫຍ່ເດີ ມັນນະ ໂດດ ໂດດແຍງຄືໄດ້
ໂດດແຍງໄປ. ນ້ຳບໍ່ໄດ້ມາກບໍ່?
ບໍ່.
ເອົ້າ ຄືວ່າຝົນແຮງຢູ່. ນ້ຳພໍດີນັ້ນເດ້ຕິ.
ນ້ຳພໍດີນັ້ນ.
ເອີ ທັງປູທັງປາຫຼາຍໆ.
ແຮງກະຫ້ວຍມັນແຫ້ງເນາະ.
ຫ້ວຍແຫ້ງແຕ່ເຫິງເຕີບເລີຍເນາະ. ນີ້ມັນຂົ້ວປູນີ້ແຫຼະ ສາລູກສາວຍັງວ່າ ຖາມວ່າແມ່ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງວະ ເພິ່ນຊິຕຽມໂຕໄປໂຮງຮຽນ.
ອ່ະ ມາເລືອກອອກບາດນີ້ເນາະ.
ເນາະ. ໂອ້ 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 ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ.
ຈະລົງໄປເບິ່ງອີກ. ເອົາ
ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ ນີ້ ຈີ່ກິນເດ້.
ມີແຕ່ຫຍ້າ
ມີແຕ່ຫຍ້າ. <laughs> ໄອ້ເຕີມີແຕ່ຫຍ້າ. ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງນະ?
ກິນເຂົ້າກັບນີ້
ແມ່ນຫຍັງນະ? ປີ້ງກົບ
ຂາກົບ
ຂາກົບ. ໂອ້ຍ ໄດ້ກົບມາໃສນະ?
ເນາະ ຫຼາຍເດ້ນີ້.
ປີ້ງກະປູນີ້ລູກເອີຍ ກິນບໍ່? ຂົ້ວປູບໍ່?
ກິນ ກິນ.
ຕຳໄມ່ໄດ້ ຊິຂົ້ວປູນີ້ນະໃຫ້ກິນ.
ຕຳຂົ້ວເອົາໄດ້ ເກັບເອົາ.
ບໍ່ ຊິອັນຂົ້ວໃຫ້ເພິ່ນກິນຕອນນີ້ໄປກ່ອນ.
ປູ ກະປູກັບໂຄ.
ເອີ ດຽວແມ່ຊິຂົ້ວອັນກະປູໃຫ້ກິນຈັກໄປ.
ນັກຮູ້ແທ້ນະ.
ໃສ ເອົາໄປ
ປາຫຼາດ
ປາຫຼາດອີກເດ້.
ໂອ້ຍ ປາຫຼາດ ອຽດນີ້ນີ້
ລະອຽດ
ນ້ອຍ ໃຫຍ່ນີ້ໃຊ່ເນາະ.
ໃຊ່ນະ.
นี่เดี๋ยว
โอ้ เอาไปปล่อยนะไหม
เดี๋ยวบัดลงก่อน
เอาไปปล่อยยัง เอาไปกินติเนาะ
เอาเอียนหน่อยเนาะ
นี่เอาไปครับ
ได้ปู
ได้อยู่
น้ำบ่ได้มากเพิ่นว่า น้ำน้อยหนึ่ง
น้ำน้อยหนึ่งเฮ็ดบ่ได้ พอดีอัน
บ่มากเขาก็โทษแล้ว
ผมลงแต่ลีแล้วอะ น้ำกัน
เอาของน้ำมันพอแต่หาเนาะ เลือกปูขั่วให้อินชิเมะก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปโรงเรียนเลยเนาะ สบายดี
เออ
โอ้
นี่
ปูกับปูหลายจ้ำเนาะ แต่ก็น้ำนั่นได้จ้ะ บ่ได้มีบ่
เอาน้ำกันเลย น้ำมันลงคือกันไปให้กันได้กับปูคือกัน
ขั่วปูได้จ้ะ เตรียมตัวไปโรงเรียนว่าบ่มีแนวกิน เพิ่นก็สิกินข้าวกับหยัง ก็เลยปิ้งปูให้เพิ่นนี่แหละ ขั่วเอา
เออ ตำทั้งนั้นมันโดดคักเนาะ
เออ สิขั่วอยู่หากแต่ว่าต้องขั่วให้เพิ่นก่อนหั้นนะ ขั่วให้เพิ่นกินไป
ที่ปลาเหลวนะดิ มันอยากให้
ปลาลูกแหลวบ่ได้กินไหนมื้อนั้น
ที่ปลาลูกแหลว ยังอยู่บ่ ให้โยมซะ
อ้าว เพิ่นบ่กินเนาะ โอ้ มีแต่ตัวแม่บักใหญ่ๆ อัน เดี๋ยวสิขั่วปูก่อนลูกเอ้ยครับ ไปแต่เช้าแท้ เติมมาสู่แต่เช้าแท้ โอ้ เอียนหลายตัวแท้นี่ เอาไปปล่อยเด้อ
ชื่อเอียน
นี่
สองตัวหนึ่ง
เอาไปสองตัวนะ ไปเลย
ตัวหนึ่ง
อะไร ตัวน้อย
ตากไว้ เอียนนะ ตัวใหญ่ก็บ่ถือ
ตัวใหญ่อันบ่มี นี่ <laughs> ตะกี้ว่าอันนั้นนะ
รอบนี้ถอยหลายอยู่รอบ
มันรอบชีวิตเนาะ
ยามใดกัน เลือกเอาเล็กน้อยเนี่ยบ่เอาแล้วก็ใส่กิน
ป้าไม่
เลือกเอาปลาซิวเนี่ย มันก็มีอยู่ปลาซิว
กุ้ง กุ้งล็อบสเตอร์
เฮ้ย กุ้งก็หลายอยู่ได้น่ะ
นั่นๆๆ เอาไป
เอาเอียดได้เอาไปปล่อยให้หน้า
ปล่อยไปอยู่ถังนั่นแหละ
เอาปูหนีบมันน่ะ
วันนี้
หาเลือกเอาปูก่อน เดี๋ยวสิมาเลือกเอากุ้งกับหอย อันกับอันนี้ กับปลาซิวนี่กุ้งหลายอยู่เด้อน่ะ เดี๋ยวเลือกเอาปูไปขั่วให้เพิ่นก่อน มันจะไปเฮียนไปเช้า
นี่เนาะ แล้วเป็นไง
ไป รอบแรกเนาะมันมีขี้เหนียวมันคิดว่ามันมากแต่ว่านนี่แหละ
เนาะน้ำมันพอทันว่า
รู้ตัวฝนมาแต่ว่านนี่เนาะ
ฝนมามันกับดินมันแห้งมันแต่ว่าตกเพิ่ม
น้ำแห้งเบิดเนาะไปคิดว่าสิไปเจาะต้นเจาะตรงเพิ่นอยู่ให้น้ำเอาปลากับปลาน้ำสนะมัน
เติบ
ได้หลายเติบเลยปูกะ
คอ
ได้ทั้งปูได้ทั้งปลาปู ปลาก็หลายเติบอยู่ได้พอกินอยู่เนาะ มีแต่ปลาคอน้อย ปูกับปูมากินหลาย เออเตอซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ย
ไว้ขั่ว
ไว้ขั่วแล้วก็สิเลือกปลาซิวนี่น่ะอ๋อเตอน้องปลาซิวกับพวกปลาซิว
เดี๋ยวลงไปอีกที่ได้อีกอยู่ปูนะเอามาเพิ่มแล้วเขาตำเอามัน
สิขั่วให้ลูกก่อน
เออ
ขั่วให้ลูกเพิ่นกินไปโรงเรียนก่อน เดี๋ยวสิมาเลือกเอาปลาอันนี้บัดนี้ปลาซิวมกเนาะมันก็มีกุ้งน้ำแน่ปลาซิวเนี่ยให้ปลาดูแล้วเฮ้ยเอาไปหาปูขั่วปูก่อนพี่น้องเอ้ยมาทางนี้บ้านนี่ต้มหน่อไม้เนาะต้มหน่อไม้ที่ประตูเอามาเมื่อวานนี่แหละต้มบ้องมันตัวนั้นเอาไว้แกงปลายมันไว้แกงกินไปทานไว้ก็มาขั่วปูให้เพิ่นก่อนเอากล้ามใหญ่ป่ะนะ
เอากล้ามใหญ่
ตัวใหญ่ใหญ่มันอยู่เด้ปูยามนี่ก็ได้เอากล้ามใหญ่ติเดี๋ยวสิถ้าพ่อเพิ่นลงไปเอาอีกวันนี้สิมันสิได้อีกก็เสียมาตำเนาะตำขั่วกินคือ
มีจับมันกินเลย
ตัวก่อนนั่นแหละรุ่นก่อนขั่วเอาน้ำมันมันแซ่บโอ้โอ้โอ้มาขั่วให้ซิมีก่อนหน่อยนึงเนาะข้าวไปโรงเรียนฝนตกเมื่อวานนี่เปียกพระกับมาสิเปียกเบิดทานกันพุ่นเปียกเลยพื้นก็เลยบ่อยากนั่นปานใดนี่มันเปียกอ่ะเมื่อวานนี่พระมันลมโอ้โอ้โอ้ไปแล้วลมตีเข้ามาแบบนี้เนาะก็เลยเปียกหมดเลยเตามันยังกระเปียกไม่ง่ายพี่น้องเลยก็เลยไพ่ก็อยากจุยากแน่มื้อเช้านี่ก็น้อยหนึ่งเข่าก็ได้ กินข้าวกับเพื่อสิจุไฟติด ไฟถ่านเฮามันบ่ มันฝนตกอ่ะ มันเปียก เดี๋ยวขั่วก่อนนะลูก จักหน่อย เอาแล้วบ่ล่ะ พวกเกลือ
เอามาให้เด้อ
พวกเกลือนะ ไปดู ปู ไป จิมมี่ จับออก ใช่ลูก เอาอยู่บายก่อน ไปล้างมือกินข้าว
บายดี
ไปล้างมือไป เดี๋ยวอันนั้น หยังก็
กุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่
ไผว่ากุ้งล็อบสเตอร์ มันสิมีบ่
มีอยู่ประเทศไทย
เออ บอกไปซื่อดอกไอ้เตอร์
กุ้งล็อบสเตอร์ได้เนี่ย
บอกไปเพิ่นจับมันแม่มากินข้าวด้วยนี่ กินข้าวเลย กินข้าวกับหยัง
อันนี้คือกุ้งล็อบสเตอร์
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวทอดไข่
ทอดไข่
หมูไม่ ต้มไก่ ต้มไก่
ต้มไก่ เบิ่งอยู่ลูก มันมันอยู่บ่
โรสชาติแล้วก็
ปลากระป๋องอีก
ไม่
เออ ปลากระป๋องด้วยแท้ แกมอยู่ลูก อาจจะปะจะหันกว่านะ
มันฮ้อน
ปะจะถ้วยนะกว่า
มาจักโมงเหรอ เบิ่งอยู่
ใช่ บ่ทันได้โมงปานใดดอก
ทันได้โมง
อากะ 7 โมง 7 โมงปลาย
46 นาที โอ้
โอ้ มันเอาเกลือใส่ลูก
อย่าละ จิ้มแบบนี้ สิเอาเกลือใส่บ่
แปะใส่นั่นเลยกว่า
อย่า
เอาเกลือใส่กินบัดนี้ เดี๋ยวแม่สิมาเลือกปลานี่ก่อน เอ้ย กินถ่า กิน กินลูก กินไปเฮียนกัน ช่วยเลย ใช่ปะ โอ้ ใช่นะ คือว่าไปแล้ว คือว่าไปแล้ว เอามาอีกเลย จะขี้เหงื่อเนาะ โอ้ย เดี๋ยวลงไปเลือกทางนั้นก่อน เออ มาใส่เสื้อขาวแล้วว่าไปเฮียนก็ใส่เสื้อขาวเลย อ่ะ แดดออกมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไคแน่แล้ว กี้นี่คือว่าครึ้มอยู่ ฝนสิตก คิดว่ามันสิมาอีกแล้วบ่ฮะ คือว่ามืดตอนเช้า
แม่สิหักกับกระปุก
หักเอาไปใช้
ไปกิน
ไปกินอยู่เฮียนพุ้น โอ้ย
กินอยู่นี่ก็ได้
เอาแล้ว เดี๋ยวสิมาเลือกกุ้งบัดนี้พี่น้องเอ้ย เผื่อมีอยู่เนาะ กุ้งกับอันปลาซิว กุ้งก็ยังไต่มันงมงมอยู่น่ะ ยังสดๆ อยู่เด้
เออ มันยังอันนั้นอยู่ มันมีก้าง
ก้างนั่นแหละ ปลาซิวก็สิเลือกหมก แต่ว่ามันแบบเจ้าเนาะ เฮาก็บ่ได้กินหมกปลาซิวแต่โดนเติบอะ
ปลาซิว
กิน กิน กินนะ เอ้า เอาก้างมันมาเป็นไร
โอ้ ก้างหลายจัง ที่เขา
จะเอากินไปย่างไปโรงเรียนนำสิ เออ เบิ่งอันนั่นเด้อ เจ็บแข้วเด้อ หย่ำก้ามปู
บ่ได้หรอก แม่ยำให้
ยำให้ได้ไป จะเอาไปกินไปโรงเรียน
เอาก็คือก้าวก้าวก้าวให้มันแตก
โอ้ย
กับ
เอาไป ยำมันแตกไปโรงเรียน ไปไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเลือกเอาอันนี้แหละ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนเช้าเนาะ คือสิบ่ได้เกี่ยวข้าวดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อวานนี่เกี่ยวสองไฮ่น้อยเนาะ แล้วเนาะ ข้าวดอแม่นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ทางแม่น้องเตอร์เนาะ ก็คือสิถ้าแต่ปั่นแล้วก็เกี่ยวข้าวกลางเนาะ คือสิถ้าจักสิได้คนบ่ได้คนนะ ฟังไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังสองไฮ่เมื่อวานนี่คนยังบ่ทันแล้วเนาะ ฝนตกมาก่อน เฮ็ดกินปลานี่แหละ เดี๋ยวสิเลือกกะสิหมก ไปไปพี่น้อง ไปพบพ้อกันอีกเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้กะพอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่นำเฮือนในซานคือเก่า มาเบิ่งปลา ทางลุงใหญ่เพิ่นไปยามปลามาก็ได้ เพื่อสิเลือกเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ ย่านว่ามันยาวเนาะ เฮาก็สิได้ขอตัวไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันอีกคลิปหน้า จักสิไปทางใดเด้อเนาะ ต้องติดตามมาอีกก่อนเนาะ พบพ้อกันอีกเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเนาะ สบายดี สบายดี มาเลือกอันนี้ก่อน กินที่เนาะ ไอเตอร์ยังถ่าอยู่ ไอเตอร์ถ่าไปโรงเรียนอยู่ ไอเตอร์แล้วถ่าหลายแล้วหายได้ล่ะ ไม่สนใจนำไผได้ล่ะ โอ้ ก้ามปูเพิ่นกะ เอาเกลือใส่ได้บ่ ฮะ ใส่ได้ ใส่แล้วก็กิน กิน ไปไป เดี๋ยวมาเลือกปลาก่อนบัดนี้